ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 เนาะ โค้งสุดท้ายนะคะ รวบรวมหลายๆ สำนักมาให้เลยนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นฝากช่องน้องมีโชคด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม ฝากกระดิ่ง กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะ เราไปดูตัวเลขของอาจารย์แซมเลยค่ะ อาจจะมีเสียงเพลงรบกวนหน่อยเนาะ เพราะคนในบ้านก็เปิดเพลงเนาะ ของอาจารย์แซมค่ะ เน้นย้ำตัวเลขนะคะ เป็นเลขนั่งสมาธินะคะ เลขลอยมาเนาะ 981 หรืออาจจะเป็น 681 นะคะ ก็ซึ่งเป็นตัวเดียวนะคะ ที่ปล่อยมาแล้วนะคะ เลขหางประทัดก็ 47804 เนาะ วันที่แก้บนใหญ่นะคะ ก็แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ เป็นเลขนั่งสมาธิเลขลอยขึ้นมา เพราะอาจารย์ ตัวเน้นๆ ก็จะเป็นเลขที่นั่งเอานะคะ ก็หลายคนก็ซื้อไปแล้วเนาะ ลุงแอดก็ได้ซื้อไปแล้วนะคะ ซึ่งก็มีลุ้นนะคะ ตรงกับเลขธูปตัวเองเนาะ เจ้าแม่ฮาเลนนะคะ ที่สามตัวแตกมาแล้วนะคะ งวดนี้สามตัวเม็ดเดียวค่ะ บน 703 ล่าง 50 แตกเอาเลยนะคะ 03 70 73 เลยนะคะ บนแค่ชุดเดียวเนาะ ซื้อง่ายนะคะ หาซื้อง่าย เพราะว่าเป็นเม็ดเดียวนะคะ แล้วก็มีเลขปริศนาที่เจ้าแม่บอกว่าเขาเอาปลามาให้ 51 ตัว ก็ตีเป็น 851 เนาะ ค่ะ งวดนี้มาถึงหลายๆ ช่องแล้วจะเข้าอีกหรือเปล่าก็ดูเอาเนาะ ตรงใจใครแล้วค่อยซื้อนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ อาจารย์เสด็จนะคะ งวดที่แล้วหลุดเนาะ ซึ่งก็มางวดนี้มาอีกงวดหนึ่งนะคะ ดูว่าเลขจะเข้าอีกไหม ก็ได้สามตัวนะคะ สอง บนได้สามชุดนะคะ 79 76 และ 71 ล่าง 91 61 69 ค่ะ อย่างงวดที่แล้วหลุดเนาะ งวดนี้ก็ไม่แน่นะคะ เพราะตรงกับเลขดังกันทั้งนั้นเลยนะคะ โดยเฉพาะ 71 เนาะ ปู่ 578 ค่ะ หลังจากที่เลขสูตรเข้าบนเข้าล่างนะคะ ต่องวดวิ่ง 5 1 6 5 1 5 5 6 แล้วก็ล่าง 7 77 46 72 และ 42 มาล่าสุดเลขขันน้ำมนต์นะคะ มี 745 093 สามารถจับเอาได้นะคะ ชื่นชอบตัวไหนจับเอาเลยนะคะ บนโค้งสุดท้าย 51 55 57 วิ่ง 5 นะคะ และ 56 เนาะ 15 ก็เหมือนเดิมนะคะ 15 กับ 56 คงที่ ล่างวิ่ง 8 มี 88 และ 80 และ 86 ค่ะ ของปู่ 578 นะคะ จากช่องบ่าวเฒ่านะคะ หรือประหัตด้วยนะคะ ชัดเจนเนาะ เลขวิ่งปู่ยังไม่พลาดเท่าไหร่นะคะ ก็เข้ามาต่อเนื่องบ่อยๆ นะคะ บนวิ่ง 5 ของเบิกทรัพย์ค่ะ ให้ต่องวด 145 แล้วก็ล่าง 23 นะคะ มาโค้งสุดท้าย 149 แล้วก็เลขธูปจุดได้ตรงกันสองที่นะคะ ของปู่ดำและปู่เจ้าที่นะคะ 109 ค่ะ สองตัว 15 และ 54 14 09 ก็ตัดเอาด้วยนะคะ 0990 เนาะ ล่าสุดนะคะ แล้วล่าง 23 28 เพิ่มเป็น 88 นะคะ ก็อยากอยู่ในชุดเต็มเนาะ สำหรับคนงบ สำหรับท่านที่งบน้อยเนาะ เอาแต่แค่นี้ก็พอนะคะ ต่อไปค่ะ เซียนขาดปัดนะคะ งวดที่แล้ว 57 เม็ดเดียวนะคะ งวดที่แล้ว มางวดนี้โค้งสุดท้ายมาที่ 82 นะคะ ล่างวิ่ง 27 มี 82 22 และ 57 เลขละเมอ 658 ค่ะ อันนี้ต่องวดนะคะ 17 174 691 นะคะ เน้นที่ 691 ก็เป็นตัวเดียวกันเนาะ แอดก็เขียนตามเขาก็เป็นเลขเดียวกันเนาะ จากช่องมหาเฮงนะคะ คนนี้ก็ถือว่าสุดยอดของเขานะคะ น้องกุมารทองค่ะ โค้งสุดท้ายมาแล้วนะคะ น้องกุมารทองบอกว่า ยายให้มาบอกแม่เอี้ยงนะคะ ว่าเลขนอนทับอยู่ใต้หมอนทุกคืนนะคะ ให้มาดูนะคะ งวดที่แล้วก็โค้งสุดท้ายให้ 5 5 มาใส่ 517 นะคะ ซึ่งออก 57 เนาะ มาโค้งสุดท้ายตัวเลขอยู่ใต้หมอนนะคะ ก็ 714 ตัดเล่นเนาะ 71 14 และ 74 นะคะ ปากกาไม่ค่อยติดเนาะ โอ้ เขียนเลอะเทอะเลย ขอโทษขออภัยมากๆ นะคะ ดีไม่ได้ใส่แว่นเนาะ ของแม่เอี้ยงนะคะ โค้งสุดท้ายเนาะ จริงๆ มีหลายตัวนะ แต่แอดก็เลือกเอาเฉพาะเลขของน้องกุมารเงินนะคะ เพราะงวดนี้หลายกุมารมากนะคะ จากช่องพ่อไหวนะคะ เลขลับพี่นภาพรค่ะ เลขลับวงในเนาะ 876 854 และ 851 ค่ะ มีสามชุดเนาะ ยังไม่มีวงกลมนะคะ งวดนี้ยังไม่เห็นช่องกบนาลงนะคะ ติดตามได้จากช่องกบนานะคะ FC จากของพี่นภาพรเนาะ ปู่ป่าช้าค่ะ งวดที่แล้ว 785 นะคะ งวดนี้นิมิตภูมิเจ้าที่มาบอกเลขล่าง 17 กลับด้วยนะคะ 1771 เนาะ นี่เบอร์โทรของปู่เนาะ สำหรับท่านไหนอยากได้แนวทางต่างประเทศนะคะ สามารถโทรไปได้เลยนะคะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ทุกตัวเลขนะคะ มีการ ตัวเลขจะเยอะ การลงทุนก็มีความเสี่ยงมากนะคะ ชื่นชอบชุดไหนเราค่อยซื้อนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เฮงๆ FC ทุกท่านนะคะ ที่ลงทุนอะไรไปแล้ว บงเบอร์อะไรก็ขอให้เฮงๆ รวยๆ นะคะ ขอให้มีเงินใช้ปีใหม่ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ นี่สามตัวแตกหลายรอบแล้วนะคะ ลองดูเนาะ